สวัสดีค่ะ สืบสาวราวเรื่อง อี พี นี้นะคะ เราจะมาเล่าถึงตำนานนางสงกรานต์กันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือใกล้จะวันสงกรานต์เข้าไปทุกทีแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเตรียมตัวไปสนุกไปสังสรรค์แล้วก็พบปะครอบครัวกันใช่ไหมล่ะคะ ประเพณีวันสงกรานต์เนี่ยถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยเลยนะคะ ที่ยึดถือกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณเลย และยังเป็นวัฒนธรรมที่งดงามฝังลึกอยู่ในชีวิตของคนไทยทุกคน คำว่าสงกรานต์เนี่ยมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนไทยมาช้านาน การย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปในจักรราศีใดราศีหนึ่ง จะเป็นราศีใดก็ได้ แต่ความหมายที่คนไทยทั่วไปใช้ หมายเฉพาะในวันและเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนเท่านั้น ในทุกๆปีเนี่ยจะต้องมีนางสงกรานต์ แล้วนางสงกรานต์คือใครกันล่ะ เราเตรียมไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรีบกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราค่ะ แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าคำบางคำที่เป็นคำราชาศัพท์เนี่ยเราอาจจะแปลมาเป็นคำที่เข้าใจง่ายแล้ว ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ นางสงกรานต์คือธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์มีกันถึงเจ็ดคนด้วยกัน ธิดาทุกพระองค์เป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา หรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ในทั้งหมดหกชั้น ซึ่งธิดาทุกพระองค์มีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี หรือในวันสงกรานต์ โดยมีเกณฑ์กำหนดว่าวันสงกรานต์คือวันที่ สิบสาม เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ ซึ่งนางสงกรานต์มีทั้งหมดเจ็ดองค์ อยู่ประจำวันต่างๆ คนแรกก็คือ นางสงกรานต์ทุงสะเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิม มีแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ กินดอกมะเดื่อเป็นอาหาร อาวุธคู่กายก็คือ กรงจักรอยู่ที่มือขวา และหอยสังอยู่ที่มือซ้าย สัตว์พาหนะที่ใช้เดินทางก็คือพญาครุฑ นางสงกรานต์คนที่สองคือ นางสงกรานต์โคราคะเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ทัดดอกปีบ มีไข่มุกเป็นเครื่องประดับ กินน้ำมันเป็นอาหาร อาวุธคู่กายคือ พระขรรค์อยู่ที่มือขวา และไม้เท้าอยู่ที่มือซ้าย สัตว์พาหนะที่ใช้เดินทางก็คือเสือค่ะ คนที่สามคือนางสงกรานต์รากสดเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทัดดอกบัวหลวง มีหินเป็นเครื่องประดับ กินเลือดเป็นอาหาร อาวุธคู่กายคือ ตรีศูลอยู่ที่มือขวาและธนูอยู่ที่มือซ้าย สัตว์พาหนะที่ใช้เดินทางก็คือ หมู คนที่สี่คือนางสงกรานต์มันทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทัดดอกจำปา มีพลอยสีเหลือง แกมเขียวเป็นเครื่องประดับ กินนมและเนยเป็นอาหาร อาวุธคู่กายคือเหล็กแหลมอยู่ที่มือขวา และไม้เท้าอยู่ที่มือซ้าย สัตว์พาหนะที่ใช้เดินทางก็คือลาค่ะ คนที่ห้านะคะคือนางสงกรานต์กิรินีเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทัดดอกมณฑาหรือยี่หุบ มีมรกตเป็นเครื่องประดับ กินถั่วและงาเป็นอาหาร อาวุธคู่กายคือ พระขรรค์อยู่ที่มือขวา และปืนอยู่ที่มือซ้าย พาหนะที่ใช้เดินทางก็คือช้างค่ะ คนที่หกนะคะคือ นางสงกรานต์กิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ทัดดอกจงกลนี มีบุษราคัมเป็นเครื่องประดับ กินกล้วยและน้ำเป็นอาหาร อาวุธคู่กายคือ พระขรรค์ที่มือขวา และถือพิณที่มือซ้าย สัตว์พาหนะที่ใช้เดินทางก็คือควายค่ะมาที่คนสุดท้ายนะคะ คือนางสงกรานต์มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทัดดอกสามหาวหรือผักตบชวา มีนิลรัตเป็นเครื่องประดับ กินเนื้อทรายเป็นอาหาร อาวุธคู่กายก็คือกรงจักรอยู่ที่มือขวา และตรีศูลที่มือซ้าย สัตว์พาหนะที่ใช้เดินทางก็คือนกยูงค่ะทุกคนเคยได้ยินกันมาบ้างไหมคะ ว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีนางสงกรานต์ทุกปีใช่ไหม และแต่ละปีเขาก็จะมีการทำนายทายทักนะคะ เรื่องนางสงกรานต์ของแต่ละปีตามประจำวันต่างๆ ซึ่งลักษณะที่เขาเอามาทำนายเนี่ยก็คืออาวุธประจำตัวแล้วก็ท่าทางอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างของนางสงกรานต์แต่ละวันนะคะ ประจำวัน คือถ้าวันสงกรานต์ตรงกับวันไหนก็จะเป็นนางสงกรานต์ประจำวันนั้นนะคะ ที่เขาจะนำมาทำนายกัน ซึ่งในปีนี้นะคะตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน คือนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์นั่นเอง ชื่อว่านางมโหธรเทวีค่ะ คำทำนายเนี่ยก็คือมีเยอะมากๆที่เขาทำนายกันไว้แล้วนะคะ ของปีนี้ คือทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองหรือว่าจะเป็นยังไงฝนตกไหมน้ำแล้งหรือน้ำท่วมอะไรก็ดูจากลักษณะท่าทางของนางสงกรานต์ในปีนั้นๆเลยค่ะ ทุกคนอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดองค์เนี่ยต้องผลัดเปลี่ยนเวรกันในแต่ละรอบปีเพื่อที่จะนำศีรษะของพ่อตัวเองหรือท้าวกบิลพรหมเนี่ยมาแห่รอบเขาพระสุเมรุ นั่นก็เพราะว่าท้าวกบิลพรหมได้ไปทดลองภูมิปัญญาของธรรมาภิบาลกุมาร โดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จึงถามปัญหาสามข้อ ถ้ากุมารน้อยแก้ปัญหาทั้งสามข้อได้ ท้าวกบิลพรหมจะตัดศีรษะของตนเพื่อบูชา แต่ถ้าธรรมบาลกุมารแก้ไม่ได้ ก็จะต้องเสียหัวเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ สุดท้ายธรรมบาลกุมารก็สามารถแก้ปัญหาได้ ท้าวกบิลพรหมเนี่ยจึงเรียกธิดาทั้งเจ็ดของตน ที่ทำหน้าที่รับใช้พระอินทร์มาพร้อมกัน แล้วบอกว่าตนจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมาร แต่ถ้าเอาศีรษะของพ่อวางไว้บนแผ่นดินก็จะลุกไหม้ไปทั้งโลก ถ้าจะโยนขึ้นไปบนอากาศ อากาศจะแห้งแล้ง ฟ้าฝนจะหายไปสิ้น ถ้าทิ้งลงไปในมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรจะแห้งแล้งไปเช่นกัน จึงสั่งให้นางทั้งเจ็ดองค์ เอาพานมารองรับศีรษะ แล้วตัดศีรษะของตนเอง ส่งให้นางทุงสะเทวีธิดาคนโต นางทุงสะเทวีจึงเอาพานรับเศียรบิดาไว้ แล้วเดินเวียนขวาแห่รอบเขาพระสุเมรุ หกสิบ นาที แล้วอัญเชิญไปไว้ในมณฑปถ้ำคันธุลี เขาไกรลาศ ให้เป็นที่ประชุมเทวดา ครั้นครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ หนึ่ง ปีของโลกมนุษย์ โดยหนึ่งปีที่เป็นวันสงกรานต์ ธิดาทั้งเจ็ดองค์ของท้าวกบิลพรหมก็จะผลัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของพระบิดา ออกเดินเวียนขวารอบเขาพระสุเมรุทุกปี แล้วจึงกลับไปยังเทวโลกนั่นเอง นี่แหละค่ะก็คือตำนานของนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดวัน ซึ่งเราไม่สามารถบอกได้ว่าตำนานนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดองค์เนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟังกันแบบปล่อยจอย คิดซะว่าเป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่มาเล่าสู่กันฟัง และก่อนจะจากไปนี่ก็ใกล้จะวันสงกรานต์แล้ว อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์แล้วก็วันปีใหม่ไทยกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้เล่าตำนานสงกรานต์จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจอกันอีกที อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถอนหายใจทุกครั้ง
<laughs> มันเก่งไงมันต้องคีปโลไง